โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ The White for Gamer กับ How to Site Season สอง ซึ่งเพราะว่ามันมีอัปเดต patch ใหม่ ซึ่งมันเป็นของ สองพันสิบห้า ซึ่งอันเก่ามันเลยไม่สามารถเข้ามาได้ วิธีการแก้ไขก็คือ ลบอันเก่าไปก่อน ก็คืออุ๊ยสมมติว่าไฟล์คุณอยู่ตรงนี้ คุณก็กดปุ่ม delete ไปตรงคีย์บอร์ด แล้วคุณก็มาเปิดที่ Reset bin ถ้าเกิดมีไฟล์ก็กดคลิกซ้ายแล้วก็ลากค้างให้มันทับไฟล์แล้วก็กด delete โอเค แล้วก็มาที่เขาเข้ามาที่ลิงก์นี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ต้องรอไปเดี๋ยว ก็คลิปนี้เป็น part แรกสอนดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ก็เป็น part สั้นๆนะเนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะขอ skip ก่อนเนื่องจากว่าผมอัปโหลดหนึ่ง สอง โอเคเจ้าค่ะ แหลกสลัดค่ะ เอาไปว่าขอ skip ตอนโหลดเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคมาว่ากันต่อก่อน จะซิจะ skip ทำไมวะ แม่งจะเสร็จแล้วเนี่ย ก็อันนี้กำลังติดตั้ง แอล แอล นะครับ spoil งานตัวเองแป๊บ ก็โอเค คลิปนี้เป็น part สั้นๆ เดี๋ยวขอ skip ก่อน มันนาน อัปโหลดเยอะ มันช้า โอเค โอเค หลังจากเวลาผ่านไปนานนับร้อยล้านปี ในที่สุดก็เสร็จ ก็เวลาโหลดมาก็กดแสดงในโฟลเดอร์ได้เลย นี่มันจะเป็นอันนี้มาก็อึ๊บ กดแตกไฟล์นะครับ กดตรงนี้นะ ตรงนี้ซ้ำเนี่ยตรงไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ผมจะชอบกดอันเนี้ย กดไปแล้วก็รอมันแตกไฟล์ นี่ อันนี้ก็คือมันจะขึ้นว่าแตกไฟล์อยู่นะครับ รอไป โจจะเสร็จแล้ว โอ้ทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเครื่องตู นี่ไง เข้ามาที่นี่ใส่ N นี่ไง ทีนี้คุณก็จะได้โปรแกรมใส่มาแล้ว ผมขอ Chapter ทู อ่ะ Desktop ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะโหลดควรที่จะลบเวอร์ชันเก่าออกไปก่อน ไม่งั้นอาจจะติดบั๊กบางอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าติดบั๊กจริงหรือเปล่า ผมไปฟังจากคนอื่นมาอึ๊บนี่ ผมจะขออธิบายวิธีการใช้เริ่มแรกเลยนะครับ อืมอุ้ยอันนี้ขออธิบายวิธีใช้เบื้องต้นแล้วก็อุปกรณ์นะครับ อย่างละเอียดจะทำยิงคลิปยาวเลย ระหว่างรอไม่มีอะไรทำเพิ่งเลิกเรียน ก็ก่อนอื่นกดมาที่ไฟล์ฟึบกดที่ new มันจะเป็นการเปิดหน้าต่างใหม่นี่ก็คือพิกเซล อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือเซนติเมตรมิลลิเมตร ส่วนอันนี้ก็คือแนวตั้งหรือว่าแนวนอนวะ เดี๋ยวขอลองก่อน อันนี้เอาสักหนึ่งพันนี่เอาสักสองพัน ชิปกดโอเคไป โอเค สองพัน จะเป็นแนวตั้ง ส่วน หนึ่งพัน จะเป็นแนวนอน ก็มากดตรงนี้เพื่อปรับไซส์ อันนี้ก็คือเป็นแนวนอนอย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือแนวตั้ง ก็ขอปรับให้เป็น สองพันคูณสองพัน แล้วกัน โอเค หลังจากที่เราได้ โอ้โห อุ้ย เวอร์ชันใหม่แม่งสวยกว่าว่ะ โอ้ ฟิน อ๋อ แล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าพวกอันเก่าที่มันไม่ได้ใช้นะครับ มันก็จะถูกเอาออกไป นี่เห็นไหม พวกที่อันไหนๆที่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็จะถูกเอาออกไป เออ เอามันติ๊กเยอะจังวะ ไม่ต้องสนใจส่วนนี้ นี่ มี shader ด้วย เชด โอเค มาอธิบายวิธีอุปกรณ์ก่อน อย่างแรก อันนี้ก็คือ เดี๋ยวอธิบายพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ก่อน อันนี้ก็คือเป็นปากกานะครับ นี่ อุ้ย ว้าย ทำไมปากกาแตกพิกเซล เออ ขอแค่นี้แล้วกัน นี่ อันนี้ปรับให้เต็มร้อย ทุกอย่างเต็มร้อยหมด โอเค ภาพไม่แตกพิกเซล ปรับให้เป็นเต็มหมดนะครับ ไม่งั้นภาพจะแตกพิกเซลเหมือนเมื่อกี้ รู้สึกอับจนแป๊บ น่ะ ทำไมเป็นอันใหญ่แล้วมันก็ยังแตกพิกเซลอยู่วะ ไม่ โอเค เราจะคัดกลับไปใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ขอคัด เนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้มันมีส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ไหน เดี๋ยว Bukkit ปรับให้เป็นสีเทาก่อน โอเค ไหนขอลองดิว่าเวอร์ชันนี้บั๊กไหมโอเคนะครับ เวอร์ชันนี้ไม่บั๊ก มันก็บั๊กอยู่นี่หว่า นะ โอเค เราจะทำการลบอันนี้ออกไป เจ้าจงออกไป ออกไปซะ ดาวน์โหลด จงออกไปจากชีวิตของข้านะปัดนาว ไว้แมว แล้วก็ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันเป็นแบบ แมปตู โอเค เดี๋ยวมาที่ลิงก์นี้ อ่ะ แป๊บ ขอ skip ไปที่ลิงก์นั้นก่อน แล้วแป๊บ โอเค หลังจากที่ดึงดันเข้ามาที่เว็บนี้ได้แล้วนะครับ นี่ Paint to Size Full Version ก็กดดาวน์โหลดไป แต่ผมพร้อมไม่ดาวน์โหลดนะ เพราะผมมีอยู่แล้ว อืม เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาไง เพราะมันต้องสอนอีกยาว นี่ มันจะได้ไฟล์นี้มานะครับ เนี่ย เนี่ย ก็กดแตกไฟล์ไปเหมือนเดิม อืม แตก จะกรุณาอย่าคิดลึกเข้ามา กดอันนี้ครับ อันนี้ไม่ อันนี้มันจะเป็นไอคอนไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันเป็นแอปเกี่ยวกับโปรแกรมไซต์ ถ้าจะเข้าไซต์ให้มาที่นี้ อึ๊บ นี่มันจะมีอยู่ตรงนี้เหมือนกับอันเก่าทุกอย่างเลย ก็กด Chat to Desktop โอเค มันก็จะมาอยู่ที่หน้า Desktop ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปได้เลย โอเค New เหมือนเดิม โอเค หลังจากที่เพนเราใช้ไปแล้ว เห็นไหม เวอร์ชันเนี้ย รู้สึกว่าเวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันบั๊กนะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้ไม่บั๊กดูดิอุปกรณ์อยู่ครบเลย แต่ว่ามันจะมีอัปเดตใหม่ก็คือมันจะมี Skin Shader Lumi and Shader แล้วก็ Boy Color อ่านถูกหรือเปล่านะช่างแม่งเหอะ ไปอ่านเอาเอง ก็มันจะมีความสามารถของ shader เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็น pen ก็คุณจะสามารถ อุ้ย เห็นไหม เนี่ย มันไม่แตกพิกเซลแล้ว นี่เห็นไหมไม่แตกพิกเซลเหมือนอันเก่า โอเค อันนี้ก็เป็นปรับขนาดนะครับ ก็แต่เวลาจะปรับนี่มันมีสูตรอันนึง กดปุ่ม Control Alternate แล้วกดปุ่ม แล้วก็ลากเมาส์ครับ มันจะเป็นการปรับขนาดได้เองเลย นี่นะครับ นี่ คุณสามารถปรับขนาดเองได้โดยไม่ต้องมาเสียเวลากดพวกนี้ นี่ เวลาระบายไปต่อไปก็เป็น airbrush อันนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ pen แต่ว่ามันจะเป็นระบายสีทีละเบาบางนะครับ อันนี้ก็ มันจะปรับความเข้มของเวลาตอนระบายนะครับ เห็นไหม ดูถ้าปรับตรงนี้ให้น้อย เวลาระบายกดทีนึงก็จะเป็นจางๆ แต่พอปรับมันเข้มๆฟืบ mini size ปรับให้เป็นเต็มร้อยไปเลยครับจึ๊บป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 ึ๊บนี่ปรับให้มันอยู่สักประมาณห้าสิบ ห้าสิบจะพอดีนี่ ไม่สิยี่สิบห้าเนาะสามสิบสามสิบโอเค ประมาณสามสิบนะครับ ปรับให้เป็นตามค่าประมาณนี้ นี่รูปร่างตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนี่ก็คือ normal กับ กับ multiply แล้วก็มาที่ อันนี้อะไรวะ อ๋อ มันจะเวลาระบายมันจะเหมือนกับพู่กันนะครับ สามารถมาปรับอะไรได้ตรงนี้ ฟึบปึ๊บปึ๊บปีอ๋อ อันนี้ก็คือความเข้ม ปรับมาสักแปดเก้าสิบดีกว่า นี่ ถ้าปรับเป็นเต็มร้อยก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วน mini size นี่มันก็จะเป็นปรับความเข้ม นี่ ปรับสักเก้าสิบ เนี่ยประมาณนี้ โอเค ปุ่มนี้เป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ กดแปมก็จะย้อนกลับ นี่ ฟึบ อันนี้ก็คือ water เวลาระบายเหมือนกับใช้พู่กันระบายครับ ดู มันใช้พู่กันระบายเลย คุณสามารถทำภาพแบบ เหมือนกับรูปที่เห็นในคลิป speed paint หลายๆคลิปอะที่มันเป็นรูป Attack on Titan มันจะใช้ อุปกรณ์นี่แหละ แต่ว่าเวลาระบายเขาจะใช้ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ภาพมันจะออกสวยๆ เหมือนกับใช้สีน้ำระบาย เนี่ยดูนี่ นี่ดูดิ เกิดอาการกระตุกค่ะ โอเค ฟึบปึ๊บปึ๊บอ๋อ เราทำไม สังเกตนะครับว่าทำไมเวลา ระบายทีทำไมมันถึงอันนี้ก็คือเวลา มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือถ้าเกิดคุณปล่อยเมาส์มันถึงจะขึ้นให้ ก็กดย้อนกลับไป แล้วนี่ Magic Wand มันก็จะปรับเป็นอะไรก็ได้เนาะ อันนี้ปรับอะไรวะ อ๋อ ปรับพิกเซลมันให้มัน แบบว่าแตกพิกเซลอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะ ถ้านี้ปรับเต็มก็จะเข้มไปเลย อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นการปรับพิกเซล delete อ๋อ อันนี้ก็คือความเข้ม เฮ้ แล้วก็ยางลบอย่างที่เห็นว่าเป็นยางลบก็ต้องใช้ลบ ไม่ต้องอธิบายมากหรอก select นี่ อันนี้เห็นหลายคนเขาทักถามมา เดี๋ยวแป๊บนึง ขอวาดวงกลมก่อน วงกลมมันนอกก็พอ เออ นี่ใช้ select เนี่ย เวลาระบายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ ฟึบ มันจะเป็น ฟึบ มันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ มันไม่ใช่การลงสี เนี่ย พอคุณเป็น อันที่มันจะให้เป็นสีฟ้าอย่างเหมือนเดิมก็คืออยู่ในเครื่องมือ select delete select เครื่องมือ เส้น มันก็จะมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็น Magic Wand มันจะเห็นนะครับ หรือกระทากายสิทธิ์นั่นเอง นี่ ก็ มันก็จะทำให้นี่ เปิด layer ก่อน อ๋อ ดูนะครับว่าเมื่อกี้ผมเกิดอะไร กดปุ่มนี้ กดคลิกซ้ายค้าง ลากลงมาไว้ข้างล่าง ฟึบ ตึบ เนี่ย มาสิ นี่ เห็นไหมมันจะระบายไม่ออกนอกเส้น มันจะอยู่ในเส้น มีเลไซส์ปรับให้เต็ม เต็มร้อยไปเลย เนี่ย มันจะอยู่ในเส้นที่เรา ทำเอาไว้นะครับ เออ เออ แล้วอย่างเห็นที่ว่าทำไม ใช้ pen เนี่ย มันจะไม่ทับเส้นเดี๋ยวเอาไปก่อนเนี่ย ดูดิ เวลาคุณอยู่วาดเส้นอยู่ เออเสร็จแล้วกดเปิดขึ้นมา อุ้ยทำไมระบายสีแล้วมันทับเส้นน่ะ มันมีวิธีครับ ก็คือ ให้ layer เส้นเนี่ย มันอยู่บนสุดก็คือกดเปิด layer ลากมาไว้ด้านล่างเส้น แล้วก็ระบายสี โอเค แค่นี้ เส้นก็จะไม่โดนทับแล้วเนี่ย เส้นก็จะทับสีที่อยู่ด้านล่าง layer หลักการก็คือ สีที่อยู่ข้างบนจะทับสีที่อยู่ข้างล่าง โอเคนะ เข้าใจ ถ้าพูดเร็วก็ขออภัยด้วย delete select ก็คือ เดี๋ยว select มาระบายก่อน แบะแบะแบะ delete select ก็คือ ไม่ต้องกดปุ่มนี้หรือมันก็ปุ่มเนี้ย เราใช้เนี้ยลบไปเหมือนกับใช้ดินสอลบ ดินสอ <laughs> ใช้ยาง eraser เนี่ยเป็นยางลบมาลบสีปกติแต่เนี้ยมันจะทำงานคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะเป็นการลบเฉพาะ select เท่านั้น โอเค แล้วก็ bucket เททางสีก็รู้อยู่แล้วอ่ะ นี่ไง ราดสีลงไปในส่วนอันนี้ก็อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ liquid pen ส่วนนี้ water อ๋อ มันก็คือการเนี่ยระบายสีจุ่มๆเนี้ยแล้วคุณลากออกมาเนี่ย มันจะเป็นการดึงสีออกมาใช้ เนี่ยใส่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 มันจะเป็นการเมื่อสีเนี่ยมาโดนตรงนี้มันก็จะดูดสีออกมาให้ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆ water แต่ว่ามันจะต้องมีสีมาเป็นต้นแบบถึงจะลงได้ดู เอาตรงนี้ถ้าไม่มีสีฟึบมันก็จะไม่เห็น อันนี้ water อีกแบบนึงจะเป็นยังไงวะ ดูสีเหมือนกัน อันนี้ออยอันนี้ก็เป็นความสามารถคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับใช้ Photoshop ที่มันเป็นพู่กันระบายบนกระดาษแข็ง อันนี้ Paper ก็จะเป็นพู่กันอีก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราใช้สีเทียนหรือมันก็สีไม้อะมาระบายบนวัตถุที่มันเป็นผิวขรุขระ เอาไว้ระบายสีพวกที่มันเป็นตึกได้อะดูดิ มันจะเหมือนกับสีอิฐอะแล้วก็ blur มันจะทำให้สีเนี่ยกลมกลืนเข้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวปิด layer นี้ไปก่อน นี่ ขอระบายสีก่อนฟึบแล้วก็วิธีการย้ายขึ้นมา เวลาคุณ เฮ้ยรำคาญมันจะเลื่อนลงมาทำไม กดที่ขวา กดอันนี้ตัว D แต่ไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่ delete กดตัวนี้ฟึบมันจะย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนให้คุณ แล้วคุณเบลอร์ นี่ สีมันจะเนียนๆเข้าหากันดูดิ นี่ เวลาเราระบายปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะสีตัดกันแต่ใช้ blur มันจะค่อยๆกลมกลืนแล้วก็มาหากัน นี่เห็นไหม อนุภาค แล้วนี่ก็คือปริมาณของการเบลอร์ มันจะตั้งเอาไว้ให้อยู่ที่เจ็ดแปดสิบเราก็ควรไม่ไปปรับอะไรมาก เวลาโหลดมา กดตรงนี้ครับ มันจะเป็นการลบสีใน select ใน layer นั้นครับ กดฟึบโอเค อุปกรณ์พวกนี้ก็หมดแล้ว ก็คืออันนี้ก็ชิปเป็นการควบคุมสีนะครับ ก็ลากไปแบแบแบเหมือนกับ Photoshop ขอแนะนำนะครับ คนที่จะใช้ไซควรจะรู้วิธีใช้ Photoshop เบื้องต้นมาก่อนนิดหน่อย เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์อันนี้กับอันเนี้ยที่เหมือนกับ Photoshop เราจะไม่สอนอันนี้กับอันนี้ด้วย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นซูมขยาย แต่ว่าถ้าเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์อ่ะ มันจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซูมเข้าซูมออกให้แล้วไม่ต้องใช้ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้อ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ฟึบ คุณกดปุ่ม N ที่ E N D มันจะอยู่บนคีย์บอร์ด คุณหาดูกดแล้วมันจะเลื่อนให้เอง แล้วก็กดปุ่ม delete มันจะเป็นหันซ้ายหันขวาอย่างนี้ โอเค อุ้ย มีคนโทรมา ขออนุญาตไปรับคอกับเขาก่อนนะ โอเค แล้วก็มี ทาสมาอยู่เป็นคู่ครองของเราอีกคนนึงแล้วครับ แนะนำตัวหน่อยเฮ้ย
เอ
มิสเตอร์สไตรเกอร์คุงเกมเมอร์ นี่ฟึบ อันนี้ก็คือเป็นการขยับ
เออ
นี่ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ อันนี้ก็คือตัวดูดสี ลบไปอันนี้ไปก่อนอึบ นี่กดคลิกซ้ายไปมันจะเป็นการเอาสีนั้นกลับคืนมา นี่ แต่ว่าใช้เมาส์หนูมีดีอย่างหนึ่งครับ เอา ใช้อะไรก็ได้ ถืออะไรอยู่ก็ได้อะ เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกขวามันจะเป็นการดูดสีคืนให้เอง เนี่ย
ครับ
ปึ๊บ อืม ส่วนอันนี้ก็คือ magic มีอะไรวะ
อื มเดี๋ยวก็จะสดเนี่ย
magic wand นี่มันจะเป็นอันนี้
สดอีก
โอเค เดี๋ยว พวกนี้ไม่จำเป็นต้องอะไรมาก เดี๋ยวจะสอนในการคลิปหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเค bye bye นะ โอ้ย เสียง โอเค
แล้วเราจะ
stop